นะคะต้องไปพูดคุยมุมมองกับนักวิเคราะห์ค่ะ ไปฟังกันนะคะ มุมมองแรกค่ะ เราจะไปพูดคุยกับท่านผู้อำนวยการฝ่ายขออภัยค่ะ ท่านผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะคะ เราจะพูดคุยกับคุณกิจพล ไพรไพศาลกิจค่ะ คุณกิจพลสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ คุณกิจพลคะวันนี้ก็เปิดศักราชมาวันแรกเลยนะคะ ของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีแรงเทขายมาตามคาดเลยนะคะ ทางบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยประเมินดัชนียังไงบ้างคะ
ครับเราก็ประเมินไว้ในช่วงครึ่งแรกของเดือนมกราคมนะครับหรือว่าช่วงต้นปีเนี่ยตลาดก็ยังคงมีแรงกดดันที่เป็นลบอยู่ครับอันที่หนึ่งก็มาจากเรื่องของตัวเศรษฐกิจโลกที่ยังคงดูอ่อนแอนะครับอันที่สองก็คือมาจากตัวเลขของเศรษฐกิจไทยเองซึ่งมันก็ลุ่มๆดอนๆนะครับอันที่สามมาจากเรื่องของตัวการปรับประมาณการของหุ้นในกลุ่มพลังงานและก็ปิโตรเคมีซึ่งเราเชื่อว่าวันนี้ยังลงน้อยมากนะครับเราคิดว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยถึงแม้น้ำมันจะลงมาเยอะแต่เราเห็นการปรับประมาณการกำไรแล้วก็ราคาเหมาะสมหุ้นในกลุ่มนี้ลงยังไม่เยอะเท่าไหร่เพราะฉะนั้นมีโอกาสสูงที่จะเห็นการปรับลด fair price แล้วก็ตัวราคาตัวของกำไรกลุ่มนี้ลงอีกพอสมควรนะครับซึ่งก็จะเป็นแรงกดดันไปถึงเป้าหมายของ
ค่ะ
Set Index ในช่วงของปีนี้แล้วก็ภาพ Set Index ในช่วงของช่วงต้นของปีครับแล้วก็ประเด็นสุดท้ายคงเป็นเรื่องของการไถ่ถอน
ค่ะ
แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเราประเมินก็เป็นไปได้ที่ว่าเราจะสตาร์ทปีด้วยการที่เจอตลาดเหวี่ยงในช่วงเดือนมกราคมซึ่งอาจจะมี downside ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ เป็นด่านที่หนึ่งแล้วก็ถ้าเอาไม่อยู่เนี่ยก็อาจจะมีโอกาสที่จะไปเจอกันแถวแถว หนึ่งพันสี่ร้อย แต่ถามว่ามันจะลึกไม่ลึกเนี่ยอยู่ที่ตัวเลขของการปรับประมาณการของตัวหุ้นในกลุ่มพลังงานครับว่าไป impact กับตัวเลขกำไรของทั้งตลาดเท่าไหร่นะครับถ้า
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ แต่ว่าถ้า impact ของหุ้นพลังงานกระทบกับกำไรของทั้งตลาดนี้ให้หายไปถึงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันนั้นจะเป็น worst case หน่อยก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ครับ
ค่ะ แล้วโอกาสจะเกิด ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ อันไหนจะมากกว่ากันนะคะ
ครับเราก็คิดว่าออกมาจะอยู่ประมาณกลางๆสองตัวเลขนี้ครับ <laughs> นะครับเราคิดว่าจะอยู่ประมาณสองตัวเลขนี้เพราะฉะนั้นในภาพของทางด้านกลยุทธ์ในเมื่อเราเห็นตลาดที่สองเลเวลคือ
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ กับ หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ยก็แปลว่า ในช่วงปลายปีที่แล้วเราพยายามให้ทุกคนมีแคชในระดับหนึ่ง ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เพื่อเวลาอย่างนี้ฮะเพื่อที่ลงมาแถว
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ แล้วจะได้มีโอกาสในการทยอยสะสมได้นะครับเพราะว่าถึงแม้ว่า downside ที่ประเมินเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ก็จริงแต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าหนึ่งจะจะลงไปเห็นถึงตรงนั้นหรือเปล่านะครับก็เลยให้เป็นกลยุทธ์ว่าในแถว หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ เนี่ยฮะเป็นจุดเสี่ยงซื้อที่หนึ่งนะครับแล้วก็ดูจังหวะประกอบว่าในช่วง ยี่สิบสอง มกราคมเนี่ยจะมีการประชุม อี ซี บี ซึ่งเราคาดหวังว่าอาจจะมีรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมานะครับเพราะฉะนั้นที่หนึ่งก็คือเราดู timing ด้วยครับว่าใกล้ช่วงกลางเดือนหรือยังถ้าใกล้กลางเดือนใกล้ก่อนประชุม
ค่ะ
อี ซี บี แล้วตลาดตรงนั้นเกิดลงยังไม่ลงไม่ได้ลงไปถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ต้นๆก็จริงเนี่ยเราก็จะขออนุญาตเสี่ยงซื้อก่อนเพราะว่าเราให้น้ำหนักกับเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจ อี ซี บี ในระดับหนึ่งครับ
ค่ะ อย่างนี้แสดงว่าหุ้นกลุ่มพลังงานที่ลงมาเยอะแล้วก็ยังจะลงได้อีกนะคะ
ยังมีดาวไซด์ครับผมคิดว่ามีโอกาสที่จะลงไปในระดับที่เรียกว่า ใกล้ๆกับที่เขาเคยลงไปต่ำสุดนะครับซึ่งตัวนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับเป็นเป็น market mechanism ซึ่งมันเหมือนกับตอนที่เราเห็นหุ้นสื่อสารลงนะครับขนาดหุ้นอย่างสื่อสารลงตอน
ค่ะ
Advance ลงจากสามร้อยลงมาสองร้อยเนี่ยเราก็จะเห็นเขาฟื้นขึ้นไปแรงๆสักรอบหนึ่งแล้วก็ลงกลับมาใกล้ๆสองร้อยใหม่เนี่ยเพราะผมคิดว่าใน pattern เดียวกันหรือว่ารูปแบบเดียวกันเนี่ยหุ้นกลุ่มพลังงานตรงนี้ก็เป็น market mechanism ครับที่มีโอกาสจะอ่อนตัวลงไปแถวๆนั้นได้ครับแล้วก็
ค่ะ
ตราบใดที่ยังไม่เห็นการปรับ fair price แล้วกำไรลงเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้ก็ยังเป็นแรงกดดันต่อหุ้นพลังงานอยู่ครับ
ค่ะแต่ว่าเบื้องต้นนะคะทางบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยคาดการณ์ว่าการปรับอาจจะอยู่ในกรอบตัวเลขนะคะกลางๆระหว่าง ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับกลุ่ม
อันนี้คือผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต่อกำไรของทั้งตลาดที่จะหายไปนะครับประมาณ
ค่ะ ค่ะ
ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะถ้าอย่างนั้นถ้าไปดูในการประมาณการนี้กรอบของดัชนีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นะคะกรอบด้านบนด้านล่างจะอยู่ในบริเวณไหนคะ
ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับมันจะเป็นกรอบที่ยากสักนิดหนึ่งเพราะว่าสมมุติว่าเราลด เราเราไปลดประมาณการกำไรของทั้งตลาดลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยจากเดิมที่ปีนี้เรามองกัน หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เนี่ยมันอาจจะต้องถอยลงมาเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย กว่าๆนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าอย่างนี้ครับว่าสิ่งที่เดายากก็คือน้ำมันเพราะว่าในครึ่งปีแรกเนี่ยน้ำมันจะเป็นทิศทางเป็นลบในช่วง
ค่ะ
สองสาม เดือนแรกนะครับแต่ว่าหลังจากครึ่งปีหลังนะครับตรงนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าเศรษฐกิจโลกน่าจะเห็นภาพของการฟื้นตัวราคาน้ำมันคงจะดีกว่าในภาพที่เราเห็นในช่วงของไตรมาส สามสี่ เดือนแรกเพราะฉะนั้น ถึงตรงนั้นเนี่ยเราอาจจะเห็นการปรับประมาณการขึ้นก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามองแล้วเนี่ยในอยากจะให้มองภาพอย่างนี้ครับว่าในฝั่งของด้าน downside เนี่ย ในระดับกรอบที่จะเป็นจังหวะในการซื้อของนักลงทุนก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับในขณะที่
ค่ะ
ในฝั่ง upside เนี่ยถ้าคิดอย่างแย่ๆก็ยังอยู่ที่ก็ยังได้ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย แต่ว่าถ้าโชคดีการปรับประมาณการไม่ได้แย่มากนักหรือดีไม่ดีผลกระทบในช่วงครึ่งปีหลังหายไปเพราะว่าราคาพลังงานฟื้นขึ้นมาได้ดีเนี่ยกรอบด้านบนก็อาจ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็ต้องบอกว่าก็ยังมีโอกาสอยู่นะครับเพราะฉะนั้นให้เห็นเป็นภาพนี้แล้วกันครับว่า ลงมาแถวใกล้ๆ หนึ่งพันสี่ร้อย จะเป็นแนวรับที่ค่อนข้างแข็งแกร่งในขณะที่การขึ้นไป
ค่ะ
ฐานเบาก็อาจจะหวังได้ หนึ่งพันหกร้อย แต่ถ้าโชคดีกว่านั้นก็ยังมีโอกาสจะลุ้นจุดที่สูงอย่าง หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหมือนกันครับ
ค่ะอย่างตอนนี้ใครที่มีแคชอยู่ในมือเยอะๆนะคะรอซื้อ หนึ่งพันสี่ร้อย อย่างที่คุณกิตพลบอกนะ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ เป็นแนวรับที่หนึ่งถอยลงไป หนึ่งพันสี่ร้อย เป็นแนวรับที่สองนะคะเราควรที่จะต้องเลือกหุ้นกลุ่มไหนคะปีนี้และกลุ่มไหนที่ควรจะต้องหลีกเลี่ยงคะ
ครับ ครับอันที่หนึ่งเลยก็คือบนธีมใหญ่ของปีนี้ก็คือหุ้นที่ได้ประโยชน์จากน้ำมันนะครับหรือว่าหุ้นที่ได้ประโยชน์จากต้นทุนที่ลดลงซึ่งอันที่หนึ่งก็จะเป็นกลุ่มที่เกี่ยวกับทางด้านของการบริโภคน้ำมันซึ่ง
ค่ะ
ที่อาจจะเห็นว่ายังไม่ค่อยไปเท่าไหร่เพราะอย่างกลุ่มเครื่องบินหรือว่ากลุ่มสายการบินเนี่ยไตรมาสสี่ก็ยังบอกว่าอาจจะยังผลประกอบการไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับจะไปดีให้เห็นจริงๆก็คือตั้งแต่ไตรมาสหนึ่งปีหน้าเพราะฉะนั้นลงมาตรงนี้กลุ่มสายการบินน่าสนใจเพียงแต่ว่ามันจะไปแบบไม่มันในช่วงนี้นะครับอันที่สองหุ้นกลุ่มปูนใหญ่ซึ่งจะได้สเปรดปิโตรเคมีที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ในกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งก็คือในเมื่อตอนนี้ตลาดกังวลเรื่องการปรับลดประมาณการเนี่ยในตัวพวกที่มีกำไรที่ค่อนข้างมั่นคงแล้วก็ไม่ถูกปรับลดอย่างเช่นกลุ่มสื่อสารนะครับได้ประโยชน์จากการโอนย้ายลูกค้าไปแล้วทำให้คอสลดลงด้วยกลุ่มสาธารณูปโภคอย่างเช่นโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่มีประมูล พี ไอ พี ดี พี แล้วก็
ค่ะ
มีราคาที่ไม่แพงมีปันผลที่สูงเนี่ยเราคิดว่าพวกนี้โดยรวมจะเป็นกลุ่มที่ outperform หรือว่าดีกว่าตลาดครับ
ค่ะ กลุ่มนี้ outperform นะคะ กลุ่มที่ต้องระมัดระวังล่ะคะ แน่นอนว่าอาจจะเป็นกลุ่มพลังงานหรือเปล่าคะ
อันที่หนึ่งก็คือที่ต้องต้องยังต้องระมัดระวังผมคิดว่ายังเป็นกลุ่มที่เกี่ยวกับทางด้านของพลังงานนะครับแล้วก็กลุ่มของทางด้านปิโตรเคมีแล้วกลุ่มโรงกลั่นซึ่งกำไรไตรมาสสามไตรมาสสี่ที่ออกมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าหลายๆตัวคงจะดูกันไม่ค่อยจืดนะครับแต่ก็น่าจะเป็นระดับที่แย่ที่สุดเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเป็นไพ่คนละด้านเป็นเหรียญคนละด้านเหมือนกันก็แปลว่าใครสนใจก็ให้ให้จ้องมองไว้ดูเพียงแต่ว่ามันอาจจะรีบซื้อมากไม่ค่อยได้นะนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
กลุ่มที่ที่ดีในส่วนหนึ่งก็คือพวกของทางด้าน ทางด้านของตัว
ค่ะ
ตัวพวกที่ตามตลาดนะครับอย่างเช่นพวกแบงก์ก็ดีเนี่ยก็ต้องถือว่าดีนะครับเพียงแต่ว่ามันก็จะเป็นหุ้นตลาดเพราะฉะนั้นถ้าตลาดลงยังไม่สุดเมื่อไหร่เนี่ยแบงก์ก็คงจะตามลงไปด้วยก็ถ้าจะทยอยซื้อก็ให้เป็นจังหวะที่ค่อยๆทยอยไปครับ
ค่ะเอาละค่ะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณกิตพลมากๆเลยนะคะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณกิตพลไพรไพศาลกิจผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะคะ ก็ให้กรอบนะคะกว้างๆที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ด้านบน หนึ่งพันหกร้อย ถ้ากรณีที่ดีจริงๆ เรามีโอกาสเห็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะ แต่ว่าด้านล่างเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย อาจจะเป็น strong support ที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าลงมา หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ ค่ะ อาจจะทยอยบ้างเล็กๆน้อยๆในการตั้งรับนะคะ หลังจากนั้นก็อาจจะไปรอรับอีกทีที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อย นะ เพราะว่าตอนนี้หุ้นในกลุ่มของพลังงาน หลังจากที่ราคาน้ำมันในตลาดโลกปรับตัวลดลงต่อเนื่องยังไม่มีโอกาสของการพลิกฟื้นพลิกกลับมาเป็นขาขึ้นนะคะ ยังคงเป็นขาลงต่อเนื่องแบบนี้ค่ะ ก็ทำให้บรรดา consensus นั้นอาจจะต้องมีการเตรียมปรับเป้าของราคาของกลุ่มพลังงานลงแน่นอนกำไรลงนะคะ แล้วก็ถือว่าอาจจะกระทบต่อกำไรของภาพรวมของบริษัทจดทะเบียนเฉลี่ยทั้งปีด้วยนะคะ ซึ่งอาจจะมีผลต่อการกำหนดกรอบดัชนีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ลงด้วย ซึ่งทางบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยคาดการณ์ว่าน่าจะลงอยู่ในตัวเลขประมาณระหว่าง ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือกลางๆอาจจะ เจ็ด หรือ แปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสของการลงทุนในปี สองพั พันห้าร้อยห้าสิบแปด กลุ่มที่ต้องระมัดระวังคือพลังงานปิโตรเคมีและโรงกลั่นค่ะ ส่วนกลุ่มที่ outperform นะคะแล้วก็น่าจะเป็นจังหวะของการลงทุนนั้นก็ต้องเป็นกลุ่มที่ได้รับอานิสงส์จากราคาน้ำมันที่ปรับตัวลดลงนะคะราคาน้ำมันที่ปรับตัวลดลงทำให้กลุ่มพลังงานปิโตรเคมีและกลุ่มของโรงกลั่นอาจจะเสียผลประโยชน์ไปแต่ว่ากลุ่มอื่นอย่างเช่นสายการบินรวมไปถึงกลุ่มที่มีต้นทุนต่างๆนะคะลดลงตามอย่างเช่นวัสดุก่อสร้างก็จะเป็นโอกาสในการลงทุนได้นะคะรวมไปถึงกลุ่มที่มีการประมูลโรงไฟฟ้าต่างๆด้วยนะคะนี่ก็เป็นโอกาสของการลงทุนค่ะก็ต้องเลือกจังหวะให้ดีที่สำคัญต้องรอดูดัชนีก่อนนะคะส่วนภาพของกลุ่มธนาคารพาณิชย์ถ้าหากว่าเซ็ตยังคงเป็นขาลงนั้นธนาคารก็จะยังลงต่อค่ะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องค่อยๆรอจังหวะอีกทีอย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะนี่เป็นมุมมองจากทางบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะไปพักโฆษณากันก่อนสักครู่ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาฟังมุมมองอีกหนึ่งบริษัทหลักทรัพย์ค่ะ